ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับรับฟังนะครับรับชม นะครับแนวทาง เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยไทยนะครับรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับใน คลิปนี้ครับก็ทักทายทุกท่านนะเป็นมีแนวทางนะครับวิ่งบนตัวเดียว2สูตรนะครับนะ2สูตรนะครับสถิติ6งวดด้วยกันนะครับนะกับ เลขเด็ดแอดต่อนะครับ อ่ะ ใครที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมก็ฝากกดติดตามช่องนะครับเลขเด็ดแอดต่อด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวฝากคำเตือนนะครับฝากคำเตือนก่อนก็แล้วกันนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะ ก็ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ในการรับฟังรับชมนะฮะขอบคุณที่ติดตามเลขเด็ดแอดต่อ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางนะครับวิ่งบนตัวเดียว2สูตรนะครับสถิติ6รอบด้วยกันนะครับมาดูในรอบแรกนะครับ นะรอบแรกนะครับ คำนวณได้3นะฮะสูตร A ได้3สูตร B ได้3นะครับผลได้3 5 2นะครับก็ มาที่ตำแหน่งนะครับ หลักร้อยนะครับเลข3มาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับเป็นรอบแรกนะครับ เป็น รอบแรกเลยนะครับทุกท่านนะ รอบแรกผ่านไปนี่มาดูในรอบที่2นะครับ สูตร A ได้2สูตร B ได้9นะครับผลได้3 9 2นะครับสูตร A นะครับ สูตร A เลข2นะครับมาที่ตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับสูตร B นะครับ มาที่ตำแหน่ง หลัก10บนนะครับเป็น รอบที่2นะครับ2รอบผ่านไปนะครับนี่มาดูในรอบที่3สูตร A คำนวณได้4สูตร B สูตร A คำนวณได้2สูตร B คำนวณได้4นะครับผลได้2 4 6ครับสูตร A ก็มาที่ตำแหน่งหลักร้อย นะครับสูตร A มาที่ตำแหน่งหลักร้อย สูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับนะเป็นสูตรเด่นบนตัวเดียว2สูตรนะครับสูตร B มาที่หลัก 10 บนนะครับเป็น รอบที่3นะครับ เด่นบนหรือวิ่งบนตัวเดียวนี้นะครับมาได้ทุกตำแหน่งมาได้ทุกหลักนะครับให้ท่านนั้นพิจารณา นะครับก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับนะ มาดูในรอบที่4นะครับสูตร A ได้4สูตร B ได้2ครับผลได้3 2 4นะครับสูตร A มาที่ตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับ สูตร B ครับมาที่หลัก 10 บน นะครับเป็นรอบที่4นะ ทุกท่านนะครับ ทีนี้มาดูในรอบที่5นะครับรอบที่5สูตร A ได้8สูตร B ได้5นะครับผลได้852นะครับ852สูตร A นะครับมาที่ตำแหน่ง หลักร้อยครับ สูตร B ครับมาที่ เลข5ในตำแหน่งหลัก 10 บนนะครับนะมาทุกตำแหน่งตามนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางว่ากันเนาะมาดูในรอบที่ล่าสุดที่ผ่านมานะครับสูตร A และสูตร B นะครับชนกันก็ทั้งสองสูตรนี้นะครับคำนวณแล้วได้8นะมาที่8ตัวเดียวนะครับได้8ตัวเดียวนะครับสูตร A 8สูตร B 8ก็เอาง่ายว่าชนเนาะ8ผลได้6 8 6 5นะครับก็มาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับนะ ก็จับมือกันมาที่ตำแหน่งหลักร้อย มันเป็นสถิติเท่านั้นนะครับ ก็อยากให้พิจารณานะครับเป็นแนวทาง นะนำไปเป็นแนวทางเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นก็พอนะครับ มาดูในส่วนของการคำนวณนะครับ FC ทุกท่านนะครับในส่วนของการคำนวณ นะครับ วิธีคำนวณอยู่ตรงนี้บวกเป็นตัวเลขนะครับ9บวก9เป็น18นะครับ9บวก9เป็น18 18ไปบวก8เป็น26นะครับ18ไปบวก8เป็น26นะครับ26ไปบวก6เป็น32นะครับ32ไปบวก3เป็น35 35ไปบวก8เป็น43นะครับสูตร A ได้3นะครับ FC ทุกท่าน สูตร A ได้3นะครับ สูตร B ครับ9บวก9เป็น18นะครับ18ไปบวก9เป็น27เอาแต่หลักหน่วยมาเขียนนะครับดังนั้นนะครับสูตร A เราได้3สูตร B เราได้7ได้3กับ7เป็นตัวไม่ชนก็ใช้เป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับทุกท่านนะ ครับสามารถนำเป็นคู่โต๊ดได้นะครับนะ3กับ7นะครับในวันที่1นะครับทับ9ทับ68นะ ก็ฝากเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทาง สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็ลำลา สวัสดีครับ